นอนแล้วกันเบิ่งเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
กุ้งตรงคือกุ้งที่ขาด
ไปดูกุ้งเหยียดกุ้ง
ป้าท้ายบ้าน
ออกซิเจน
งออยู่ตัวบริกิน
ตายก่อน กุ้งงอเอาเอาตัวงอ
เออ
ตัวงอคือตัวที่มันน็อกน้ำแข็งมา
เออ
เออ นั่นแหละ
มันบอกแข่งพันตะไลายป่ะเนาะ
เออ
ไปทำอะไรเนี่ยคะ
มาทำว่าไปทำกุ้งแช่น้ำปลา
อุ้ย มันสดพอที่จะไปทำไหมอ่ะ
เออ มันไม่สด
มันจะท้องเสีย
มันก็สดอยู่
กิโลเท่าไหร่
ตัวงอนี่ไงตัวงอ
ไม่แน่ใจว่าพี่แอนไปซื้อสองร้อยแปดสิบ
ใหญ่เนาะใช่
อันนี้ไม่งอ
นิกกี้โชคคุณนิกกี้โชคดี
หรือว่าใหญ่มากนะหรือว่ากินอีกไม่ท้องเสีย
เขาจะเผากันนะ
อืมเอา
ตัวใหญ่ไป
เนี่ยเว้าได้ยกเลิกอันส่งสินค้าเออนะเจนที่ลงลงได้ปัญหา
ใครเป็นคนส่ง
ส่งมาเหลือ
บักอันนั้นบ่
เขาล่าเอาเบิดแล้ว มันออก
เพราะว่า
ไข่ทั้งตัว
นี่ลุงอยู่กับทีมทนายนงนะคะ
ที่เอาไปทอดเลย
ที่ใส่ข้าว
คุยกันตั้งแต่
จะได้
กลับมาจากศาลสว่างแดนดินนะคะทุกคนพูดแม่เยอะมาก
ย่า ย่า
นี่พี่เสือลิซ
เอาไหม
บรรยากาศตอนนี้ ในคลิปเสือก็เป็นคนทำน้ำจิ้มเองนะ
แต่เปิดไม่เป็นนะ
ฮะ
คะทุกคนแต่ว่าต้องปิดเสียงนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวคอนเสิร์ต
จ้าอันนี้เชิญ
เสียงลุงดังมาก
ได้ฟังได้เบิ่งเพลงลิซ่าที่
คุยถึงใครบางคน
ไม่ค่อยกลม
มันเอามะนาวมากินแล้วว่ายังมาส่งให้เขาเบิ่ง
ก็ต้องปิดเสียงไว้ก็เลย นะให้รู้เลยว่า
แล้วมันได้อีตัวหนึ่งในอีเคน
น้ำจิ้มคือเสือกับพี่แอนนะคะทุกคนสูตรเสือแซ่บนึ่งปลาก็ย่าชิแล้วก็ไทยบ้าน
แล้วมันได้เอาอัน เอาอีลิซ่าไปกินน้ำมะนาวเนาะน้ำเลมอน
อันนี้
ส่วนสองคนเนี่ย
ฟรี
อันนี้เมนูพิเศษ
จะทำจะทำ
แต่อีนั่น
กุ้ง
ไอ้
แช่
รับก๊อก
กุ้งแช่น้ำปลาอาศัย
น้ำปลา
คุณพี่จะก๊อกตั้งแต่หัววันไม่ได้นะคะเขาแซวมัน
กุ้งเขากุ้งตัวเองไม่ไม่ซื้อมานะคะทุกคน เออเราไปดูบรรยากาศกันทุกคนคุยอยู่ลุงคุยอยู่คนปิดเสียงโอเคทุกคนไปดูบรรยากาศกันเอาไหมจะดูว่าถ้าพี่ตูงขาย
หมายเลขบัญชีมาเนี่ย
ถามอีกมึงละมาตอนเลย กูปล่อยอยู่
เอาเราสิมานอนนำบ่
ที่บริษัทแอนไม่ไล่กลุ่มเลยวะ
ใช่
ไม่ไล่กลุ่มเลยหาที่บริษัท
มือค่อยเปิ้ลนะพี่ชิด
เค้ก
sorry นะ
คลิปแรกก็ต้องลงตอนนี้เพราะว่ามันเป็นคลิปเดียว
เอาเข้าไปอันนี้อันแอดมินแอนนี่ของใครเนี่ย
แอน
แอบถ่ายแล้ววะ
แต่ถ่ายคนสวยสองคน
ไม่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  ต้องเป็นตัวที่ค่อยส่งโปรให้เจ้าส่งไม่ค่อยถือสามเคิงสี่เคิงคุณเด้อส่งไลน์บางไลน์ก็อ่านบางไลน์
ตายตัวเองยังมีได้เวลาตอบอยู่ดิ
โอเค
เอาไว้มีแค่ฉันคนเดียว
เอาอีอยู่บอกเปรียว
เอาอีกบ่เอาเลย
ได้น้ำแข็งสลาวพร้อม Kiss me อีแม่ละโคเธอพร้อมบ่
นี่เกือบหก
ย่าซื้อมาไม่ใช่เหรอ
ฮะไม่เขาจะคั่วกินอันนี้เขาจะกินก่อน
ค่อยได้ยินอะอีแม่ซื้อข้าวคั่วมาบอก
นี่คั่วอันนี้คั่วกุ้งคั่วกุ้ง
นี่รู้ไหม
ทีเนี้ย
ที่นั่งรถไฟคุยกันไม่เจอไม่เจอไม่อยากเจอป้าที่บ้านฟังไม่รู้เรื่อง
ลงจากรถเจ้าพูดอะไรเอ้ยไม่ต้องรู้
เอตาบ้า
เออเจ้าเจ้าไม่ต้องรู้หรอก
เออ
เอาเลยเอาใหม่เอาใหม่
ว่าเปลือเปลือเปลือกัน
คุยกันก็หัวเราะกันคิกคักคิกคักป้าที่บ้านไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลย
แอนนึกว่าป้าให้บ้านฟังรู้เรื่องนะ ก็เลยไม่แปลเลย
อืม <laughs> ลงรถปุ๊บยาชิคุยอะไรกันฟังไม่รู้เข้าใจ
ถอดผ้าเลย
เขาต้องบอกว่าใครมีอะไรไม่รู้ต้องกลัวว่าจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องหรอก
จนลืมข่าวเอาอีน้อยอยู่บ้านต้องมาซื้ออันนั้นเพื่อมันคืดซานอ้าวเมื่อวานยังคุยน้ำมันอยู่มันไปซื้อน้ำกับอีหมิว
ถ้าท้องนี่จะเดือนนะคะ
มันสามเดือนแล้วบ่สามหรือสี่
หากสามเดือน
จ้ะแต่มันน่ะน่าเราได้ผู้ชายมั้งหน้ามันน่ะเป็นสิวเท่าใด
ถ้าท้องจักเดือน อืม
มันน่ะจะได้ลูกชายเพราะว่าเพอพอมันเลี้ยง มันยังเลี้ยงง่ายกว่าผู้หญิง
เราว่าเนาะ
เออจะได้ผู้ชาย คือมันแบบแบบจะได้อายแบบนี้หั้นนะแล้วถ้ามันว่าต่อไปก็เราเอาน้องก็จะได้ผู้หญิงแบบพอมันเลี้ยงมันเลี้ยงง่ายได้หน่อยผู้ชายเลี้ยงง่ายกว่าน้อยผู้หญิง
อืม อืม
เป็นแพมพงแพมเพิร์สเผยก็แค่แบบผู้หญิงพัด
มันเป็น
สักหน่อยพัดเป็นตุ่มเป็นเพอ
แต่ว่าคันว่าผู้หญิงก็มันบ่ขี้ดื้อกระโดด
เออนั่นล่ะ
แต่จักแล้วอีหยอง
อีหยองคือผู้ชายนี่อีหยองหลายยม
อีหยองมีพอเด้หมาหมาดำเราน่ะอีอั่นมืองานศพนะปู๊กระโดดขึ้นถังน้ำแข็งกับหมาเป็นหมาที่แบบว่าอยู่เฮือนก็เฮือนแต่เต็งแล้วพัดมีปีมัน อีสองเรานะ
อืม
พอแล้วเนาะอืมเขาต้องเอาที่เพิ่น
อาจารย์ก็ได้อืมเสื้อเอาให้ให้เกลือมาเสื้อด้วยก็ได้คันคัน
แม่จะต้มปลาดุกเหรอ
แล้วดูกินกุ้ง
เอาปลาดุกนะนึ่งเอาเหรอ
เออว่าละนึงเสื้อผ้าปัดผ้าปัดมันมา
เฮ้ยสันเฮ้ยเฮ้ยอันเออแล้วบอก
เฮ้ยว่าจะมีเหรอ
อัน ป้าที่บ้าน แล้วชั้นซึงเราอีกอันหนึ่งอันเด็กเกินอยู่ถุงนะชั้นมันมีจะมีสองชั้นเนาะชั้นซึงเรานะ
ฮะ มีมันมีอยู่ตรงนั้นในนั้น
เห่า
ก็จะนึ่งปลาใส่ชั้นซึง
ยาชิยาชิมันบอก
เอาผัก
แต่เพื่อมันกินแล้วมันทำไป
ย่านึ่งก็นึ่งใต้ผักไม่ได้เหรอ
ตัวนี้คือเรามีซุปก็
มันเต็มผักเต็ม
มันมันนึ่งสองชั้นมันจะไม่สุกเด้
ผักเต็มเสื้อ
มันมีใส
ไม่ค่อยจะนึ่งต่างหากเลย จะเอาใส่เอาผัก
ตูดซึ้งมันไม่มี มันมีตูดเดียว
มันมีตัวเดียวบ่
อืม
อืมเรานึ่งนึ่งไว้พรุ่งนี้ก็กินได้ เราแบ่งออกเอา
อืม
เอาละมายกมา
ฮะ
มายก
ยกไปไหน
ที่ตรงกลางที่เดิม
ถ้ากินมันเป็นไรเปรี้ยว เห็นเขาย่างกันไม่เห็นเขาเอาออกเลย
มันต้องคั่วกันย่างมาเลยเปลือกหมด
เออให้เกิดเลยนึ่ง
ได้อยู่บ่วะ
โอ้เก่งทำไม
ฝึกฝน
โอ้เชี่ยวชาญแท้เปิดไม่ธรรมดา ลืมถ่าย
ฮะ
ใช่เราทำอะไร
ช็อตเด็ด
ถ่ายที่เขาเปิดที่นี่ไง
เปิดขวด
ค่อยมอเตอร์ลุ้นค่อยไม่ได้ถ่าย
มันต้องมีแผลแน่เลย
เอาไว้ป่น
ไปฝึกมาแล้ว
อะไรเอา
เอาไว้ป่น
อ๋ออันนี้มันออกด้วยเหรอ
อืมถ้าเรากินกันไม่ออกเลยย่างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ กินไม่เคยเอาออกเลย คือไม่ใช่อะไรนะ ใจร้อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะซีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ